สวัสดีครับวันนี้เรามีเพื่อนๆไดโนเสาร์ตัวใหม่นะครับนี่อยู่ในกล่องเลยนะครับจะมาวิ่งเล่นกันครับ Cow Horse Pony Buffalo Dinosaur Elephant นี่มาดูเลยนะครับ นี่ซื้อมา100 บาทนะครับไดโนเสาร์ กินเนื้อนี่อันนี้เราประกอบมาแล้วนะครับมา แกะดูกันเลยนะครับ แกะออกมาแล้ว นี่เบอร์สวิกเดินแล้วโอ้ยจะไปกินเนื้อสัตว์นะครับ เอานะครับจะไปกินใครก่อนต้องสู้ต้องสู้นะครับร่วมกันสู้ช้างมาสู้เลย ไปแล้วเดินผ่านไปเลยนะครับไม่กินช้าง นี่ตัวนี้ก็มา นี่ buffalo นี่ม้า นี่ม้า นี่วัว cow วัว โอ้วิ่งกันเป็นแก๊งเลย ไงโอ้โห กลับมากลับมานะ ช้าง โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ